มากเลยนะคะ เนี่ย ไปลาบเหลวนะคะ ไปลาบเหลว นะคะ
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะตอนนี้ตีก็อยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าหรือว่าโคราชนะคะ ทุกคนตอนนี้ตีก็อยู่ที่ถนนมิตรภาพนะคะก็นี่ค่ะ ก็มุ่งหน้าไปว่าจะไปสระบุรีนะคะโอ้กว่าจะมาถึงที่นี่ได้นะคะ ทุกคนลุยน้ำลุยแดดมาไม่ไม่ไม่ได้ลุยแดดนะลุยน้ำลุยฝนนะ ทางน้ำท่วมนะคะอุ้ยตั้งแต่ตอนเช้าๆเลยนะแต่ตีออกมาแต่ตั้งตีตีสามนะคะ มาถึงงานชัยภูมิน้ำก็ท่วมลัดทางที่ชัยภูมินะคะ ก็ผ่าน้ำมา มาที่อำเภอจตุรัสก็ โดนน้ำท่วม แต่ว่าตรงอำเภอหนองบัวโคกน้ำไม่ท่วมสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าท่วมเป็นบางจุดนะคะ ที่อำเภอหนองบัวโคกนะคะ แล้วก็มาที่แล้วก็มาที่อำเภอด่านขุนทดนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่นครราชสีมานะคะ ก็ ตีก็มากว่ากว่าจะถึงที่นี่นะคะ อยู่แถวด่านขุนทดน้ำท่วมนะคะอุ้ยตอนนี้ก็หิวข้าวเลยนะคะอะไรกินก่อนนะคะ อันนี้เราก็มาถึงร้านส้มตำนะไก่ย่างนะคะ ที่ทางขึ้นเขาใหญ่เที่ยงนะคะ ร้านนี้เป็นโอ้โห มีชื่อ เรื่องการ ส้มตำอร่อยปลาย่าง ปลาย่างสดๆจากเขื่อนลำตะคองนะคะ ไม้หนึ่งไม่แพงนะคะ ไม้หนึ่งแค่สี่สิบบาทเองนะคะ ตรงเนี้ยตัวสามตัวนี้ก็สี่สิบบาท ตัวสองตัวนี้ก็สี่สิบบาทนะคะ ใหม่ๆสดๆมันๆเลยนะคะ ตัวใหญ่ๆนี่เจ็ดสิบบาทนะคะ ทุกคน แล้วก็ไก่นะคะ ไก่ย่างตัวละร้อยหกสิบนะคะ ไม่แพงนะ ไก่ก็หอมหอมกรอบกรอบอร่อยอร่อยตำส้มตำก็อร่อยนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะร้านนี้นะคะ ทุกคน มีทั้งน้ำปรุงน้ำปั่นน้ำชากาแฟอะไรมีครบเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไก่ย่างเหลืองๆตัวใหญ่ๆนะคะ แค่ร้อยหกสิบบาทนะคะ ร้านนี้มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็อยู่แถวเขาใหญ่เที่ยงนะคะ หรือว่าบ้านคลองไผ่นะคะ ตรงนี้นะคะ บ้านคลองไผ่อยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะคะ ทางขึ้นเขาใหญ่เที่ยงหรือว่าอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ริมถนนเลยนะคะ ตอนมาเราจะอยู่เบื้องซ้ายมือนะคะ วันนี้ตีก็เลยมาแวะกินข้าวก่อนนะคะ แวะกินข้าวก่อน เพราะส้มตำก็ไม่แพงนะปลาก็แหมปลาเป็นสดๆใหม่ๆจากเขื่อนลำตะคองเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ปลาอันนี้อุ้ยลาบนี่แซ่บขนาดนะคะ เอาปลาสดๆไปไปลาบแหลวนะคะ ทุกคนเนี่ยปลาเนี่ยปลาตัวขาวๆเนี่ยอยู่บ้านตีเรียกปลาขาวนะคะ แต่ที่นี่เป็นเรียกปลาอะไรก็ไม่รู้นะแต่บอกได้เลยว่ามันมากๆเลยนะคะ ปลาเขื่อนนะคะ ดูแต่ว่าเพิ่นย่างก็แล้วกันนะน้ำมันมันย่อยปุ่น
มันยังไม่ทันสุกเลยครับต้องรออีกแป๊บนึงนะครับ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ นะคะ ทุกคนตอนนี้เราแวะกินข้าวก็มาแวะกินข้าวอยู่ที่บ้านคลองไผ่กันนะคะ ตีสั่งส้มตำปูปลาร้านะคะ นี่ค่ะ ทุกคนน่ากินมากๆเลยนะคะเผ็ดๆเลยนะคะ ออกมาจากบ้านตั้งแต่ตีสามยังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ ตอนนี้อันนี้คือข้าวเช้านะคะ อันนี้ข้าวนะคะข้าวเหนียวที่นี่น่ากินมากเลยนะคะ เป็นข้าวขาวมากเลยค่ะ ก็สั่งปลามาไม้หนึ่งนะคะปลาไม้ละสี่สิบบาทนะคะ ตอนนี้เรารอปลาก่อนนะคะปลายังไม่สุกนะคะ มาชิมนี้ก่อนนะคะ อืม ค่ะอะไรเนี่ย ปูเหรอ อืม
ว้าว
ยอดมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ส้มตำ อืม ผักกลับนะคะทุกคน หุงข้าว <laughs>
น้ำพวก
ส้มตำที่นี่น่ากินมากเลยนะคะ อร่อยด้วย มีเมนูด้วยนะคะ เป็นหัวอาหาร โอ้มันขายทุกอย่างเลยเนี่ย ชานมอะไรเนี่ย อยู่ร้านนี้เหรอ
อืม อ๋อ
โกโก้สี่สิบบาท น้ำโค้กขวดเท่าไหร่ อ่ะไอ้น้ำโค้กใส่คือบุเห็น ส้มเอพี น้ำผึ้งมะนาว
ต้นตัวงามเลย
ต้นบักงอต้นบักโกงามดี <laughs> กินข้าวนะคะเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราค่อยไปถ่ายคลิปกันต่อนะคะทุกคน เราจะพาขึ้นเขายายเที่ยงอีกนะคะ ไปอ่างเก็บน้ำลำตะคองอ่าตอนบนนะคะ ว่าบรรยากาศช่วงฝนตกจะเป็นยังไงนะคะ อืม นะคะ ผักกะหล่ำ
ยิ้มก่อนป่าเลย
ชอบปูดองนะคะทุกคน
พอสุดยังนอก
นี่ค่ะ ปูดองค่ะ อืม
พอดีปะ มันมัน
อืม
บ้านเจ้าของก็อยู่นี่
ปาตีแถวนี้ก็จะแพงเนาะ
แต่ก่อนบ่แพงครับ
อยู่เพราะไรละหลายล้านอยู่เลยครับ
แต่ก่อนบ่แพง เมื่อประมาณเกือบเกือบสิบปีมองนี่ประมาณสามแสนสองไร่
อืม
ตอนนี้สี่ห้าล้าน
อืมอยู่ไสอั่นปากซองเด้อเพิ่นขายไปซื้อที่ทางบ้านผมนะ เพิ่นขายไป ขายไร่เดียวไปซื้อพุ่นแปดร้อยไร่ไป <laughs> ปากซองเด้อปากซองคือเขาใหญ่นี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้มันเป็น
สองงาน
เดี๋ยวนี้มันเป็นไร่ละล้านแล้วสิเดี๋ยวนี้
โอ้โหสี่กับล้านสาม
เราขายไปไร่สองไร่แล้วไปซื้อพุ่นได้เป็นร้อยแปดร้อย
อะ
บ่ฮอดสองงานน้ำ
ไร่ไป ก็ซื้อคือบ้านผมนะ
งานกว่าๆล้านสาม
อ๋อ
อยู่เนี่ยแหละ อยู่เทิง
ไร่หนึ่ง
นี่
มันคือส่วนไร่หนึ่งสามสี่ห้าล้านแต่ไร่หนึ่งอะ
ติดกันหน่อยเดียว
ได้สี่ห้าล้านเดียว แล้วนี่
สุกแล้วเนาะ
เอามาลองครับมันสุกแล้วเหรอครับ
สุกแล้วครับ
เอาหวานหวานนะแซ่บอ่ะ ปลาปลาเคลื่อนเด้อ
ปลาเคลื่อนนะ
โอ้ยน่าแซ่บครับมาแล้วครับต้องสุกหลายหรอก อ๋อ เกินไปอ่ะ
ปลาขาว
ฮะ
ปลาขาว
ปลาคังปลาคัง
หมก
ฮะ
คน น่ากินมากๆเลยนะคะ
ปลาตะเพียนยังไงนั่นปะ ส้มตำเผ็ดๆ โอ้ เพื่อนร่วมอุดมการณ์มึงจะทำงานอย่างเดียวเลยว่ะ
นะคะปลาร้อนๆนะคะ
ผมหมดไปแล้ว
แม่มีของกันปะ
ตำมะละกอเผ็ดๆ อืมอร่อยมากเลยค่ะ
แต่แบบมะละกอได้หน่อไม้มาแล้ว แม่ที่ไหน
อะไรวะ
โอ้ยร้อนนะคะทุกคน
หาโลกอ่อน จะบาท จะเอาไปให้เรา
มามามาเนาะ อยู่ความได้วะครบดีวะ
หนังปลาเราสดแซ่บ ปลาจากธรรมชาตินะคะทุกคนไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะเนี่ย
นี่ลูกนึงอันนั้นที่พ่อหาเนี่ย
ปลาจากเขื่อน
พี่ พี่ดิ่งเอาเขาศูนย์อยู่
กินต้องระวังกลางด้วยนะคะ <laughs> เอานี่สิ
เอาไปเรียกศูนย์ตรงมันมันรีสตาร์ทเองอ่ะ
รอบอกไอ้นะ เป็นปลาเลย คือจะโตเลยมั้
หืม อะไร
ปลาเกินเนี่ยโตเลยมั้ อยู่บ้านมั้
เอา ไอ้ที่เอาก็เอาตัว
ปลาเค็มแซ่บนะ
แซ่บมันดี ถ้าเป็นปลาดิบนี่คือที่ไปเฮ็ดอัน ไปเฮ็ดลาบเนาะ ปลาดิบ
พอเขายังว่านะครับ
ข้าวเหนียวเพิ่ม เป็นสิบเจ็ดโล
นี่นะห้าสิบบาท
เอาเพิ่นซื้อปลาดิบอยู่ใส่ปะ <laughs> เอาจุ่มฮอดบ้านก็เน่าแล้วนะ
เนาะ
อืม มันดีขนาดเลย นะคะทุกคนมันสุดๆเลยนะคะอร่อยมากเลยค่ะ แซ่บหลายจ้ะ
ออกสักสี่ห้าลูก หมดเขาแม่นเมื่อยสิแบบ
นี่นักท่องเที่ยวที่หลายอยู่หรอกเนาะ เยอะ
เอากิน
ครับ
ท่านเอามาส่งเหรอคะหรือว่าไปอันไปรับซื้อเอา
เดี๋ยวมันตกเบ็ดได้
โอ้มันตกเบ็ด
ตกออกมาสดๆนี่แหละ
โอ้คือดีแท้ <laughs> จุมพอปลามันดีแหละแซ่บดีเนี่ย
เขาซื้อคนแบบที่ขายแพงกว่านี้
อืม
ไอ้คนที่ตกทุกมือ
อืม
มีหมายสามสี่หมาย ลูกค้ามาตก
อืม อยู่บ้านก็หลาย
ได้ลูกค้าจะได้ลูกค้าเพราะเขาคนกระตกเองก็ได้มาแบบนี้นะ
อืม อยู่บ้านพี่จังหลายเพิ่นจะไปเอาน้ำแข็งทับแล้วมันไปย่างมันไม่ค่อยมันนะคะ ถ้าเป็นสดๆจริงๆอร่อยดี
ตัวใหญ่แซ่บยังคือแซ่บแต่เพียงไง
น้ำแข็งลงไป
ว้าว
<laughs> น้ำแข็งหมดเอ้ย ข่าวเดียว
เอาอีกช็อตแข็ง
วันนี้เจริญอาหารมากๆเลยนะคะปลาก็อร่อยตำมะกอก็อร่อยนะคะ ใครผ่านมาแวะมาชิมได้นะคะ ทางเข้าบ้านเอ่อคลองไผ่อันนี้เนี่ยตีว่าจำไม่ได้นะคะ <laughs> รู้แต่ว่าทางขึ้นเขายายเที่ยงนะคะอ่างเก็บน้ำตอนบนนะคะอ่างเก็บน้ำลำตะคองตอนบนนะคะ มาจะอยู่เบื้องซ้ายมือนะคะเวลาขึ้นมา บอกได้เลยปลานี่สดๆเลยนะคะทุกคนเอามาย่างอ่ะ
เปิดสามเก็บไปปลาแมวลูก แก้วอยู่ตามโต๊ะเยอะเลย เก็บไปปลาแมวล้างหน่อย
อื้อหือ ข้าวก็อ่อนๆเขาแถวนี้
นะครับ
บอกพอแล้ว อุ้ยดูมีคนลักพื้นท้องปลาไปแล้วค่ะทุกคน ของแซ่บเลยนะตรงนี้ตรงนี้แซ่บเลยฮะ
เออว่าของคุณรถว่ามัน ของคุณรถอันสีขาว
นะคะทุกคน
เรียบร้อยสิ โอ้แม่นบ่
นี่
อืม
มีฝนตก
มีคนขโมยพื้นท้องปลาตีไป <laughs> ของแซ่บอยู่ตรงพื้นท้องปลาเลยนะคะทุกคนนะ
ก็ไม่ทำอะไรออกมาเนี่ย ไม่ได้ทำกับเขาออกมาเนี่ย
เนื้อขาวจูนพูนเลยนะคะ ปลาจากธรรมชาติ สองชั่วโมงนี่เลยละสระบุรีว่า
ฮะ
สองชั่วโมงอีกสองชั่วโมงพอสระบุรีวะ
อ๋อ แล้วว่าออกจากคุณมาบ่ายสามไปสุดหรือบ่ายสามก็กลับอ่ะตอนไหนกันนะ บ่ายสามก็กลับของขนาดมามาทันหกโมงพอดี
นั่นแบบ
อืม
หกโมงหกโมงขึ้นห้าง
อืมต้องคืนนี้เขาเลยทุ่มนึงแล้วกับ
แล้วเอามาฝากเมีย ฮะ เออ ตะคมกินแล้วชงกินแล้วมาฝากเมียที่ไหนที่ป้าหญิงชงมาเข้มๆอ่ะ
ปลาหน้านี้ปกติมันที่ไข่บ่แม่นบ่ จะอันนี้จะเป็นปลาผู้มั้ง
ทั้งเจ้าของชงไว้ทั้งป้าหนิง
ผมว่าเป็นอะไร
<laughs> สงสัยจะเป็นปลาผู้งูมีไข่
ฝากมาอีก แม้ล่ำสองอย่างรวมกัน
อีกแป๊บนึงปีต่อไป
กินระวังระวังนะคะก้างเยอะมาก
โอ้ยวันดีนะ
<laughs> อิ่มหมดละ
หยิบผมลำโอ้ยพอดีครับ
เอาอิ่มแล้วก็
เอา
เตรียมตัวไปกันต่อเลย
เก็บกลางได้นี่นะเลยน้องๆ
กินกินกินมันหมด
อ่ะแม็กไม่เอาเมนูกับพี่เข้ามาเนี่ย
ระวังก้างด้วย อย่าลืมเติมเงิน ยังบ่ทันได้โพสต์คลิปเลยเด้อ
ตำปูปลาร้าไก่ย่าง
ความว่าอยู่เจอมันเลย
เออเก้า
ดีละเติมน้ำมันก็ได้ไปแวะ
อะไร โอ้รอไว้ไว้ต้องหิวข้าวเลย
กินบ่กล้าหยิบกลางเอาว่ากินหลัง
<laughs> เอาก็ดึงออกจ้ะ มันมีบ้อนให้ดึงออกอยู่นี่ล่ะ
ว่าว่า ว่า อ๋อเรื่องว่าบัตร
มันหัวมันมันนี่ ถ้าจะเอามาให้ลูกอยู่ดินกลาง มันที่มันที่ติดคอมันไม่ต้องเอาไปหรอก
บ่ว่าไปหรอก เนื้อเนี่ยลงนอนแถวเนาะ
แซ่บเลย โอ้เฮ็ดก้อยยังหลาย ผมมาเฮ็ดก้อยยังหลายผมกินน้ำเหลือสามคนกับน้อง ที่พอหันไปที่นู่นเหลือแต่ว่ากินอยู่สามตอนโอ้ ผมว่าเอาไผ่เลยว่ามึง นี่เด้อนี่เด้อฟังนี่เด้อก้าวบอก งั้นได้ไปกินโจ๊กป่า
เอาเอาอยู่ไหมเนี่ยเอาเทเอา
โอ้ตายแล้ว กินสุด กาแฟทีเนี่ย ต้องกินเปรี้ยวเนี่ย ถอนกาแฟเหรอ
อืมนะคะทุกคน
เบียร์
เบียร์
เสือหิวนะคะ
เออไม่อย่างนั้นนะหายใจยังไม่ทันเลย
<laughs> ตำมะละกอก็เบิดจางปลาก็หมดนะคะ
ตัวดำอ่ะ
แบบนี้กินซ้างก็ไม่เหลือกินเสือก็ไม่อิ่มแน่ๆนะ
หายใจไม่ทันจะน็อก
ตัวเล็กแต่กินเยอะนะคะ ข้าวก็บดเป็นห่อปกตินี่ตีจะกินข้าวไม่หมด วันนี้กินข้าวหมดเป็นห่อเลยนะคะปลาอีก อืม จากนี้เราก็เดินทางกันต่อเลยนะคะ
จ้าเดี๋ยวคนงานลงมากินข้าวพี่อ้อยสดไอ้กินเอาไว้เด้อ
ไป เออได้ไหม เดี๋ยวบาทครับ เดี๋ยวเปิดโมงตาม
ไปค่ะ เรากินกันเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อไปก่อนนะคะแม่ค้า
จ้า
ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
จ้ามาที่หลังแวะไหมจ้า
ค่ะค่ะ ผ่านมาบ่อยอยู่ค่ะ เอาโทรศัพท์ไปเดี๋ยว
นี่กระเป๋า
อืม ผ้าปิดจมูกอยู่ไหนอะ ดูรถแด